และก็สถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง แสดงธรรมเป็นครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนา จากนั้นก็สถานที่ที่พระพุทธองค์ทรง เสด็จดับขันธปรินิพพาน สถานที่สี่แห่งเรียกว่า พุทธสังเวชนียสถาน ส่วนในความหมายของคำว่าพุทธสถาน ไม่นับสถานที่สี่แห่ง แต่เป็นสถานที่ที่ เกี่ยวข้องกันกับพระพุทธองค์ทั้งหมดนะ ที่พระองค์เสด็จไปยังคามนิคมต่างๆ ประทับจำพรรษา อย่าง พระพุทธองค์
วัดเชตวัน
ไปประทับที่
วัดเชตวัน
ภูเขาคิชฌกูฏเนี่ย
อ๋อ
พระเชตวันมหาวิหารเนี่ย
เวสาลี
พระเวฬุวันมหาวิหารเมืองไวสาลี และก็สถานที่ต่างๆทั้งหมด
เรียกเรียกว่า
แม้แต่รุ่นหลังก็เรียกนะเรียกว่าพุทธสถาน บ้านของบุคคลสำคัญสำคัญเช่นบ้านนางสุชาดา ก็ถูกนับเข้าไปในสังเวชนีพุทธ
พุทธสถาน
พุทธสถานด้วย ทำไมจึงเรียกว่าพุทธสถานได้บ้านของนางสุชาดา เพราะว่า ข่าวครั้งหนึ่ง พระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยนำเอา พระบรมสารีริกธาตุ ที่พระองค์ทรง ขุดได้นะ ขุดได้จากเมืองราชคฤห์ แล้วก็ไม่ได้บอกนะว่าอยู่ที่ไหนนะสถานที่ที่ ขุดพระบรมสารีริกธาตุได้นะ ไม่ได้บอก ก็ขุดในเมืองราชคฤห์แต่สันนิษฐานว่าสถานที่ขุดพระบรมสารีริกธาตุได้ น่าจะขุดได้ที่มณียามัต เคยไป เยี่ยมชมไหมตรงมณียามัต ในกรุงราชคฤห์เคยเคยไปเยี่ยมชมไหม เขาจะมุงสังกะสีแปดเหลี่ยม อยู่ฝั่งซ้ายมือเดินทาง จาก พุทธคยาไปนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็เข้าไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นถ้ำมหาสมบัติของ พระเจ้าพิมพิสาร จะมีถ้ำหิน ตรงนั้นเราเรียกว่าพุทธสถานสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธสถานหมด ตอนนี้ก็มาพูดถึงความเป็นมาเป็นไปนะ ที่ พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรง